ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับสวัสดีเย็นๆครับ เก้าธันวาคมสองห้าหกแปดครับมา โอ้มาทอดบ้านครับพี่น้องครับอ่า เดินทางไปรับแม่บ้านครับกับลูกๆเด้อ แอร์สองทุ่มแล้วครับเนี่ยมา ก็เลยมาจัดระบบครับ อ่ามาจัดกลุ่มจัดกลุ่มเขาเรียก จัดกลุ่มร้อยยี่สิบมาอยู่ด้วยกันหน่อยโอ้ยร้อยยี่สิบล้วนๆครับ ร้อยยี่สิบล้วนๆเลย แต่ว่าที่เจาะขั้นที่เขามามือนี่โดยตรงเลยครับนี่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  อ่ะคันก่อนหน้านี้เข้ามาก็ยังมีโอกาสได้รีวิวเลยอ่ะ ตัวนี้ร้อยยี่สิบพัดเอ็กครับ โอ้ย อ่ะ อันนี้ร้อยยี่สิบนี่นี่เพิ่งเข้ามาไหมครับนี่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  เสียงได้นิ่มแห้งครับพ่อค้าถือใจแห้งขั้นนี่ อ่ะถือไว้ไถหน้าครับเศร้าขายแล้ว <laughs> โอ้ยมักสาลีแห้งครับสาลีก็มักมักโค้งความเสียงกัน นิ่มๆแน่นๆเลยครับนี่ เอ๊ะ ยังบริดอดบ่ขยับจักโตครับนี่ มามามาเดินเดินเดินดู เบิ้งหูหูตะขอก็ยังติดเลยครับนี่ อ่ะ เห็นบ่ครับเบิ้งเสียงครับนี่เสียงคนเดิน เดินนิ่มๆครับอ่าคันคู่ เอฟ ซี ดี ครับเอ้ยสิไปแก้ใหม่จักบาทกันนะ รถใช้งานน้อยมากครับอ่าเบิ้งฝ่ายผูกแขน อ่าครับมาเบิ้งฝ่ายผูกแขนครับ รถใส่งานหน่อยใส่ข้านหลายเด้อเขาไปเบิ้งฝ่ายผูกแขนนะพี่น้องเด้อมาเบิ้งนี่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  เนี่ย ฝ้ายผูกแขนแทนความรักยังอยู่นะครับ มุมนี่ปกติต้องตากฝนตากแดดได้ครับเนี่ยมันยังอยู่เห็นไหมนี่นี่เขาซื้อมาครับเนี่ย อ่าเกียร์เขาได้ทุกเกียร์ครับซ้ายคลัตช์ก็ยังเข้าได้ครับ อ่ามือเต็มเต็มครับ แฮนด์จับเต็มเต็ม มักแต่เสียงนี่แหละครับ เบิ่งเสียงพี่น้องเอ้ยเสียงหอบครับ มันมีซึมจักหม่อง มึงความแห้งครับ อ่ะ อ่า สิ้นหลอกสิ้นหลอกบ่มีแห้งนะครับเพราะว่ามันซ้ำกับพัดเอกกูละ <laughs> อ่ะฟังเสียงครับบัดนี้ เบิ่งครับนี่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 ความเดิมครับ เออในความเดิมครับขนาดเป็นรุ่นหางแดงนะครับเนี่ย แรกๆของร้อยยี่สิบเลยเหรอครับเนี่ย ฟังเสียงครับเนี่ย ฟังเสียงนะ ฟิตจัดประหลัดบอกครับ <laughs> ของแท้เลยครับ เออเรื่องขึ้นเลยดับเองครับไม่ค่อยสิเห็นว่าจังหวะขึ้นสุดกับลงสุดเด้อ เมืองสีสันกับลูกครับความเดิมนี่โอ้ย คันนี้พูดตามตรงนะครับก็ซื้อซื้อตามสัญชาตญาณครับ เอ๊ะ เพิ่นเดินเบาให้เบิ่งอย่างเดียวเพิ่นว่า บ่ได้ถามเลยว่าเสียงนิ่มบ่นิ่มแต่ว่าสัญชาตญาณผมเบิ่งแล้ว ดูการใช้งาน นะครับเบิ่งรถจอดครับเบิ่งสีผิวพรรณครับ เอ๊ะ เบิ่งเบิ่งคัดคู่นี่เบิ่งบ่ยากครับนี่นี่ถ้ารถที่ใช้งานหลายๆนี่ เนี่ยไอ้มุมนี้มันจะเสียไปก่อนเพื่อนเลยเห็นบ่นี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 ่ตัวนี้คือตัวที่เปราะบางที่สุดของรุ่นนี้เลยนี่นี่เห็นบ่ครับตัวนี้ละนี่ อันบูหน้าบูหลังตัวนี้ละครับสิหักก้อนหมูเลยล่ะเพื่อนละนี่เพื่อนนี่ละนี่ <laughs> อ่ะ โอ้ยเจาะลึกครับเข้าวันนี้ครับ Made in โคราชมาแต่โคราชเลยครับคันนี้ อำเภอพิมายขอบคุณครับอ่ะเจอกันในเฟซเทื่อแรกเลยครับเนี่ย ตัดสินใจซื้อเลยมา คันนี้ก็เข้าโดนแล้วครับนี่นี่นี่ลิงลมสายฟ้า ได้นิ่มเหมือนกันครับเนี่ย โอ้ย เอาใจสายร้อยยี่ ไง เมืองสีสันกับพานนี่ได้ครับรุ่นสามสิบปีได้นี่ เอาใจสอยร้อยยี่สายร้อยยี่อย่างเดียว เออ ตัวนี้ก็ได้นิ่มได้เบากันอยู่ครับนี่ มาตัวสุดท้าย ร้อยยี่สิบร้อยยี่คือกันครับนี่นี่บักสองเศร้าคือกันแล้วครับเนี่ยบักร้อยเศร้าคือกันโอ้ยตัวนี้คือเก็บงานเรียบร้อยครับ อ่ะ เก็บงานเรียบร้อย ฟิตทั้งระบบฟิตให้ไหมครับตัวนี้ครับ เออแจ้งลูกค้า ขั้นนี้ก็คือฟิตทั้งภายในภายนอกครับเออ เปลี่ยน <laughs> ยกสุดเลยครับนี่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  เออ ทดลองครับทดลองเอามาดูว่ามัน รถที่เฮ็ดครับนี่ เออทั้งภายในภายนอกครับต้องแจ้งลูกค้าเด้อ เปลี่ยนใหม่ของคูโบต้าแท้ทั้งหมด อ่า อะไรคูโบต้าแท้ครับมีบินครับ <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องครับเออ ไม่เสียหายอะไรครับ <laughs> บริยอมแมวครับนี่คือแจ้งลูกค้าครับตัวนี้คือฟิตมาใหม่ทั้งระบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังเสียงนะครับ อ่ะ วันนี้ดูรูปลักษณ์ไปก่อนครับนี่นู่น เอฟ ซี ดี ครับโค้งเพิ่น นู่น เอฟ ซี ดี เอา นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบุ้ยว่าด้วยร้อยยี่สิบล้วนๆครับ เออเมื่อเมื่อจังสีผมว่า มันเล่าใจดีไหม อืม <laughs> เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็มักมันมักแบบนี้แหล้วว่าซั่นค่อยเห็นแบบ นี่ครับเห็นทุกอิริยาบถตามสายตาผมเห็นบ่ เห็นห้างหนูบ่พี่น้องอยู่ข้างในพุ่น เออรถบ่ถึก เบิ่งพุ่นห้างแม่งซิ่งแม่งสอดเห็นบ่ติดครับนั่น <laughs> เอ้ยเอา โอเคนะครับ นั่นรับฟันดีราตรีสวัสดิ์ครับโอ้ยบ่ขายครับคันนี้ ไม่ขายจะใช้เองนะครับเดี๋ยวไว้ไถนาครับสวัสดีครับ